ให้ก้อนจะดูด นม
อันนี้คือ
ให้ กระดูชาเขียวโกโก้นะคะ เริ่มจากโกโก้เลยค่ะ
ครับ PLANKTON ทำน้ำอะไรกินครับ
ชาเขียวกับโกโก้
วันนี้ PLANKTON ไม่ได้เปิดร้านนะครับ แต่ PLANKTON ทำน้ำกินเอง
ทำไม ใครปิดม่าน แต่ว่า
ไม่ต้อง อ่ะ PLANKTON กินน้ำอะไรอ่ะอันนั้นอ่ะโกโก้ปั่นใช่ไหมอันนี้คือชาเขียวเย็น
พ่อ เราจะปิดผ้าม่าน
อือหือ อือหือ
ปิดม่าน
อากาศร้อนๆดื่มน้ำเย็นๆดูดนมเย็นๆดูดชาเย็นๆ
ดูว่า
ชื่นใจ
ชิ้นใหญ่นะคะ
ชื่นใจไหมครับพ่อวัดกินน้ำอะไรเอามาชิมด้วยของพ่อวัดเอามา
สตรอเบอรี่นมสด
อ๋อ <laughs> ของพ่อวัดสตรอเบอรี่นมสดปั่นนะคะเราจะกินทุกน้ำเลยเราจะอ้วนนะครับโควิดแต่ว่าเราไม่ได้เปิดร้านนะครับ เราเปิดกินกันแค่3คน
เราเปิดแค่กินหนึ่ง แค่นี้หนึ่งสองสาม
อือหือ
อร่อยมาก
ชื่นใจนะครับ
ดูแคลเพนกัน
แค่ว PLANKTON เป็นอะไรก็ ดูแค่ว PLANKTON นะคะ แค่ว PLANKTON เป็นอะไร
สีเขียว แล้วฟันแม่สีอะไรล่ะ
ฟันแม่น่าจะเป็นสีดำนะแม่กินโกโก้
พ่อเหรอแม่
ของพ่อสตรอเบอรี่น่าจะเป็นสีชมพู
เดี๋ยวลูกเอาไปถ่ายพ่อก่อน
เฮ้ยไม่เอาแต่ไม่ใช่ของพ่อเป็นสีเหลือง
ทำไม เอ๊ะทำไมล่ะ คือว่าแม่สีเหลืองไม่ใช่สีเหลืองสักหน่อยสีส้ม พ่อไปกินมันมา พ่อไปกินมัน พ่อสีชมพู พ่อหรืออาจพ่อกับแค่สีฟันก็ได้
อีหยังก่อนนะ
สีฟัน
อีหยังก่อน
สีฟัน
สีฟันอีหยัง
พ่อไปกินมันมาก หรืออาจพ่อกะ อันนี้ก็ได้หรือแค่สี
กะ แก้ว
หรือแค่สีม่วงก็ได้
แก้ว
แค่สี แค่สี แค่สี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 
เออแก้วสีอะไรล่ะแก้วไหนแก้วมันเป็นยังไง มาให้ดูหน่อยชาเขียวเนี่ยชื่นใจอ่ะ
เดี๋ยวไม่นุ่มสุดทำไมไม่กินล่ะพ่อ แม่จะเบียบเลยนะ
มันละมุนละไม
อันนี้